Good morning, everyone from Bangkok, Thailand. ฟังเสียงนกค่ะ เช้ามาฟังเสียงนก ดอกลีลาวดี หอมมากเลย ฝรั่งไม่งามกินไหมพี่น้อง กินคือเก่า โดยประมาณ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ก็เป็นลายสวยเห็นไหมเนี่ย ลายเหมือนดอกไม้ไหมล่ะ อุ้ย เนาะ ก่อนจะกินน่ะ เราก็ทำให้มันดูน่ากินหน่อย แม่นบ่ คิดฮอดอีหลี ลีลาวดี คิดฮอดอ้ายบ่ ก็คิดคือกันละเนาะ <laughs> ร้องบ่ได้พี่น้อง <laughs> สิกินก็เอามาเล่นก่อนเนาะ เอามาเล่นก่อน ไผสิว่าบ่นี่ เออเนาะ โอ้ยเนาะ มีความสุขกับการเล่นอาหารพี่น้อง <laughs> ทั้งกินทั้งเล่น <laughs> ตามหลักการเนี่ยเราควรจะกินเลยเนาะ ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยไง ถ้าเราชอบกินพริกเกลือ แต่ว่าอย่าจิ้มเยอะเลยพี่น้อง เป็นการให้กำลังใจซื่อๆ ให้กำลังใจแบบ เออ จิ้มได้เด้อ เอามาหลอกมาล่อนะ เราก็กินได้นิดหน่อย กินชิ้นบ่งามก่อนดู ชิ้นบ่งามมันได้ถูกกินก่อน กินแบบจิ้มผิดจิ้มถูกอ่ะพี่น้อง ก็เป็นพิธี ถ้าทำ IF เนี่ย กินได้นะ พวกฝรั่งชมพู่อะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้า เราอยู่ที่เรียกว่าช่วงอดเนาะ แต่ว่า ไม่ควรจะจิ้มพริกเกลือนะ ก็กินได้ชิ้นสองชิ้นเล็กๆ พริกเกลือจะไม่เป็นน้ำตาลโดยตรงอ่ะ อร่อยมากเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายเลยมาเยี่ยมชมอ่ะ ดูกันเพลินๆเบาสมองพี่น้อง เพื่อนๆจะได้อยากกินฝรั่งไง ฝรั่งมันก็ไม่แพงเนาะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ พี่น้องจะได้อยากกินฝรั่งไง ช่องนี้อวดจนเด้อพี่น้อง บ่มีหยังน่าอิจฉาดอก ก็คนต้องอยู่แบบมัธยัสถ์เหมือนกันแหละ <laughs> แต่ฟุ่มเฟือยไปหน่อย <laughs> แล้วต้องออกไปหาเงินช่วยลูกแล้ว ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่มาเยี่ยมชมอ่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.